นี่เนี่ยวันนี้นี่อุ่นใจนี่น่า เราที่นี่
ก็ที่หาไปดู
น้ำก็เหลือแค่นี้หลายหลายค่ะลูก
ป่าตาย
น้ำในนาของเขาตอนนี้เนี่ย พอจะพอทำนาปีก็ตะ
น้ำมันซึมมาเนี่ยมันต่ำ นี่ทดลองเพราะน้ำเข้าเนี่ยถ้ามันออกแล้วก็ดี นี้ ย้อนก็ไม่ได้ไปหา มันจะได้หันที่
ได้ครับ
มันคำนวณก่อนเนาะ นี่ สามารถปั่นเอาไปปั่นนาได้ พอแห้งปุ๊บกลางคืนน้ำก็ไหลเข้ามาเต็มมันเข้าโครงการ หลังจากเข้าโครงการเปิดอนุมัติแล้ว
สถานการณ์น้ำของเขาเนี่ยปัจจุบันนี่เป็นจะได้บ้างครับในพื้นที่ของท่านนี้ครับ
ในพื้นที่เขาปีนี้นี่ ปี66นี่ ฝนมันบ่ค่อยตก ครับยาคือน้ำน้อย น้ำบ่ค่อยพอใจ แต่ สำหรับคนที่มีบ่อเก็บ ที่เป็นห้องว่าสระในนาจะเป็นสระใหญ่สระน้อยนี่ก็ จะบ่มีผลกระทบเรื่องน้ำจะพอมีที่ว่าจะ เอาหว่านได้อยู่ ครับ
ครับ แล้วน้ำตอนนี้เนี่ยครับมันเพียงพอนะเพียงพอที่จะ สามารถทำนาได้อยู่แหละครับ
ทำได้อยู่ครับ
อืม
ครับถ้า เดือนนี้เนี่ยณเดือนพฤษภานี่
อืม
สามารถสูบน้ำอิงเอามาขึ้นมาใจได้อยู่
อืม
ครับน้ำอิงก็มีอยู่ครับ
ครับ
มีประมาณ50%
ครับที่เปิ้นประกาศว่าจะมี ในเรื่องของ ฝนทิ้งช่วง2 เดือนเนี่ยเขาคิดว่า ในเรื่องของ ผลผลิตของเขาตอนนี้มันจะได้รับความเสียหายก็จะได้ครับ
ของผมนี่บ่มีปัญหาเพราะผมมีบ่อเก็บน้ำอยู่มีสระครับ
อืม
มีสระอยู่อย่างที่หันนะครับของผมเพราะมันจะมีน้ำไหลเข้าตลอดเพราะผมอยู่ที่ต่ำ น้ำจากที่บนข้างบนนี่ก็จะไหลซึมมาเต็มสระ
อืม
เหมือนเดิมครับ
ถ้า
2 เดือนนี่คือต้นเขามันยังเล็กอยู่มันบ่มีปัญหาเพราะว่ามันยัง บ่ตั้งต้องครับมันเป็นนาปีนี่อยู่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าเขา อายุน้อยอยู่
อืม
ครับแล้วก็พื้นที่นี่ มันตีต่ำแล้วก็น้ำมันไหลมา มันก็ยัง พื้นดินนี่มันชุ่มชื้นอยู่ครับถ้ามัน พอมันจะแห้งเขาก็สูบไม่อิงขึ้นมาช่วย ครับเอามาใส่ซาไว้เขาก็สูบที่ซาต่อไปทำกรรมครับอยู่ได้อยู่2 เดือน
และสิ่งที่เขาควรจะในเกษตรกรเขาควรจะมีการดำเนินการนี่เขาควรจะเนี่ยจะได้ครับในเรื่อง
คือการดำเนินการของเกษตรกรเนี่ยอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยไปปึง ไปทำเรื่องที่ เปิ้นห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
สปก.
สปก.หรือกรมพัฒนาที่ดินนั่นนะที่ว่าบ.2005นั่นน่ะ ร่วมโครงการบ.2005ถ้าได้ ทุกแปลงนี่ปัญหาเรื่องน้ำก็จะหมดไปครับเพราะว่าทุกนาทุกแปลงจะมีที่เก็บน้ำ ที่เก็บน้ำอย่างน้อยอย่างของผมเนี่ย มี1 บ่อ1 งานเนี่ยความลึก2 เมตรเกิงนี่ไรเกิงแต่หมู่ข้างเคียงเปิ่นมายืมน้ำและขอน้ำผมไปใจได้เก็บสาวกว่าไรเอาไปปั่นละวาน เพราะหลังจากเปิ่นปั่นวานแล้วน้ำที่เปิ่นเอาไปก็กลับมาลงซาผมยังเก่า ของผมก็ไปแห้งอย่างที่หันเนี่ยครับ
ใครจะได้ก็ครับ
คืออยากให้สปก.นี่เวลามาขุดให้ ประชาชนเกษตรกรเนี่ย คือลดเงื่อนไขของความกว้างของบ่อ ลดความกว้างลงบางคนมีนาแค่1 แปลง1 แถว ความกว้างของพื้นที่นาบ่ถึง20 เมตรน่ะ ถ้าว่าเอาดินไว้สองข้างนี่มันก็ไปละ20 เมตรพอดีแต่สระมันบ่ได้ ก็อยากให้สปก.ไปพิจารณาว่า ดินเนี่ย ก็ควรจะ เอาไว้ตามทางยาวสระนี่คือมันแคบลง เป็นสระยาวบ่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็อย่า เกษตรกรจะได้สระทุกคนถ้าลดเงื่อนไขความกว้างของสระ แต่ว่าเขาเอาสระนี่ให้มันยาวยาวตัวแปลงนา แล้วก็เกษตรกรก็จะมีบ่อน้ำมีบ่อน้ำใจในพื้นที่นาทุกแปลง เขาบ่จำเป็นต้อง ไปรอน้ำจากกว้านหรือฮื้อทางกรมประมงปล่อยน้ำมา หลายๆครั้งเพราะเป็นเขาจะได้ลดภาระ เรื่องน้ำกว้านเพราะเขามีน้ำอยู่แล้ว บางครั้งตีหันเกษตรกรเนี่ย เปิ่นปล่อยน้ำมาเปิ่นปล่อยมา บางบ่มีที่เก็บก็เอาน้ำไปทิ้งครับ บ่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าจะฮื้อดีต่อไปเกษตรกรต้องปรับตัว แล้วก็ต้องมีสระมีบ่อน้ำ ถ้าเป็นไปได้นี่ ต้องมีทุกแปลงจะดีที่สุดครับ